นี่ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้เราก็อยู่กับพี่เอิร์ธนะคะ วันนี้เราจะมาทำร้านอาหารไม่ไทยไม่จำกัดนะคะ ทุกคนเป็นเอ่อการเล่น Roblox นะคะ โดยมีเพื่อนมาเล่นด้วยก็คือข้าวฟ่างหวัดดีฟ่างหวัดดี นี่ก่อนฟ่าง เราจะพาทัวร์ร้านอาหารกันนะคะ ตรงนี้ก็มีเชฟเลเวลหนึ่งนะคะ นี่เป็นคนร้านอาหาร แล้วก็นี่มีคนเก็บเงินนะคะ ก็คือร้านพี่เนี่ยเป็นร้านแบบสไตล์ยุโรปนะ แต่ว่าอาหารไทยนะคะ ถึงชื่อว่าร้านอาหารไทยไม่จำกัดนะทุกคน ก็จะบอกว่า เรามีพนักงานแค่สองคนเองนะคะ คือเชฟกับเด็กเสิร์ฟเนาะ ซึ่งเขาไม่เก็บเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาคนเก็บเงินไหม ไม่มีหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยเชฟทำอาหารก่อนนะคะ เราก็จะทำผัดไทย โดยการสับเนื้อไก่ จากนั้นก็เอาไปผัด ใส่โชยุลงไปนิดหน่อย เพิ่มความหอมกรุ่น ใส่รสดีกับชูรสอย่างละช้อน จากนั้นใส่เส้นลงไปแล้วผัด แล้วจากนั้นก็ได้แล้วผัดไทย หอมๆ ทุกคนมีกุ้งด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่กุ้ง เนื้อไก่ จากนั้นก็ให้เด็กเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟนะคะ ก็จะน่ากินมาก ทำไมเชฟไม่ทำ ทำช้า มาช่วยทำมา นี่นี่นี่ดูไว้ ต้องหั่นไวๆอย่างนี้นะเชฟนะ มันต้องหั่นไวๆอย่างเรานี่ มันถึงจะไวดี แบบชิวๆๆๆๆเลยนะทุกคน แล้วเราก็ผัดไทยเสร็จ เราอยากปลดล็อกเมนูใหม่อะอยากได้เมนูใหม่จัง Restaurant name ชื่อว่า ร้านอาหารไทยไม่จำกัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาหารก็พิมพ์ผิด โอ้ my god ไทย ไม่จำกัด นี่แหละทุกคนชื่อร้านอาหารของเรานะคะ อืม Restaurant เมนู เราของเราอ่ะมีแค่อาหารไทยถูกปะ เครื่องดื่มเราต้องยังล็อกอยู่เลยอะ อยากได้อาหารอะไรมาอยู่ด้วย อาหารญี่ปุ่นแม้พี่ชอบ unlock อืม ต้องเก็บเงินเอง เรามาดูเมนูอาหารของเราหน่อยดีกว่า ของเรามีอาหารญี่ปุ่น มีอาหารไทย เอ่อ ว้าว ไม่มีใครสั่งราเมง เพราะว่าเพิ่งมีลูกค้ามา มาดูวิธีการทำราเมงกันเถอะทุกคน ก่อนอื่นสับเนื้อไก่อีกแล้วเหรอ จากนั้นเอาไปต้ม อ๋อ ต้มเส้นราเมง เมื่อกี้คือเอาเนื้อไก่มาต้มกับเส้นราเมงถูกปะ จากนั้นก็ปรุงเครื่องปรุงลงไป ใส่เส้น ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ใส่ ซอสพิเศษนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาแต่งตัวให้พ่อครัวของเราเนาะก็ อ่า มาดูกันดีกว่า อืม เสื้อผ้านั้นต้องดูดี มีสไตล์หรูหน่อย อันนี้ก็ดูเหมือนแบบธรรมดา อันนี้ก็ไม่ คืออันนี้หรู โอเค หน้าต้องดีนิดนึง หัวโลก ไม่ ไม่ นี่แหละ สีผิวประมาณนี้แล้วกัน เสื้อสี อุ๊ย ชมพูไม่เอา เอาสีเทาๆ ว้าว Save costume นี่แหละ แล้วจากนั้นก็ปิด ทุกคนพ่อครัวเรามาแล้ว แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวแต่งตัวคุณ คุณ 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 เสิร์ฟดีกว่า อ่า มาดู ต้องดูสุภาพนิดนึง อันนี้ อ๋อ เป็นผู้หญิง เออ โอเคเลย ผู้หญิงต้องใส่เสื้อน่ารักหน่อย เอ่อ หาชุดเมด นี่ เมด ต้องยิ้มแย้ม สีผิวตรงนี้ ชุดสีชมพูแป้นแลนเกินไปไม่ดี เอาสีเทาเหมือนกันเนี่ยแหละ น่ารักไหม ดูดิ เป็นผู้หญิงนะคะ มียี่สิบสี่แคสด้วย เย่ เราจะเอาไปเสิร์ฟเอง ชื่อเมนูของเรา นี่ ได้ตังค์มาร้อยยี่สิบเก้าเองทำไมช้าจังอะ อืม ต่อยาวๆค่ะทุกคน เจอน้องผู้ติดตามมานะคะ น้องสิบสามวายมา นี่ข้อความ ใช่ พี่ถ่ายคลิปอยู่นะคะ น้องเอาคลิปด้วยนะ ได้เอาคลิปแล้วดีใจได้ค่ะ ส่วนตอนนี้พี่ก็พยายามจะทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆนะ แต่ตรงนี้ไม่มีใครใจทิปเลย พี่ว่าพี่จะย้ายที่นะคะ อืม ย้ายตรงนี้ move นั่นแหละ ทีนี้แหละ มีคนกิมีคนจ่ายแน่ วางบนโต๊ะขนาดนั้นถ้าไม่ทำนะ งอน อืม ออม ข้าวฟ่างก็อยู่ด้วยนะทุกคนเนี่ย แต่ข้าวฟ่างหลุดบ่อยนะคะ ก็จะมีปัญหานิดหน่อยเนาะ ตอนนี้พี่ก็กำลังม้วนโรของซูชินะคะ เพราะได้เมนูใหม่มาเนาะ เมนูซูชิโรก็ ก็จะทำยากหน่อยนะคะ ต้องเอามือลูดๆเนาะ เรียบร้อยแล้ว ได้ซูชิโรหน้าตาอย่างนี้นะคะ พี่ไปทำต่อดีกว่า ซูชิโร หั่นปลา แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ซูชิโร ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วดูไม่ทัน อืม อ๋อ นี่ไงซูชิโร แล้วก็ เราก็ม้วนซูชิโรอีกนะคะ นี่ ต่อไปเมนูผัดไทยอีกแล้ว เพื่อน ฟางจะกินเหรอ หิวเหรอเพื่อน หิวเหรอ อุ้ยไม่คิดจะจ่ายหน่อยเหรอเนี่ย ไม่คิดจะแบบให้ทิปหน่อยเหรอ อันนี้เป็นซุปหวานนะคะ อะไรอ่ะ กินด้วย โอ้ my god อย่าบอกนะสั่งที่ร้านเรากินน่ะ มันทำได้ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่จ่ายกันหน่อยเหรอ อุตส่าห์ตั้งไว้กลางโต๊ะเลยนะ โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจไม่มีใครจ่ายเลย แย่จุง เดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าจะมีคนจ่ายนะคะ แต่เดาได้แล้วนะคะทุกคนทำไมคนไม่เข้าร้าน ทำไมไม่ให้ทิป เพราะร้านเราไม่ตกแต่งค่ะ มาตกแต่งกันดีกว่า Decoration Light Natural พี่ชอบนะคะ ก็เหมาะกับร้านเราก็ต้องเป็น ต้นที่มันดูสวยงามธรรมดา ต้นนี้นะทุกคน อ่า พี่ว่าถ้าเราเอาไว้แถวแถวทางเข้าร้าน มันจะดูสวยนะ แล้วก็เอาอีกต้นหนึ่งวางไว้ฝั่งนี้เหมือนกัน อืม เรียบร้อย อุ๊ย ทุกคน Crash เริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มง่ายแล้ว เริ่มฟาร์มง่ายแล้วทุกคนหลังจากตกแต่งนิดเดียว หนูถ่ายคลิปลง TikTok อยู่ค่ะ อ๋อ ขอบคุณนะ งั้นมาเล่นด้วยกันพี่ก็ดีใจแล้ว อันนี้เราทำอาหารด้วยตกแต่งร้านด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าต้องแวะเก็บเงินเนาะ ก็ถึงเวลาตกแต่งต่อ พี่ว่าเราเอาไฟมาตกแต่งนิดนึงไหม ด้วยความแบบร้านเราอะ แต่มันแพงไปนะทุกคน ป้าย เอาอะไรดี อาร์ต เออ อาร์ตก็น่าสนใจนะ เอา option ตรงนี้เหรอ พี่ว่าเอา natural ก่อนดีกว่า เป็นธรรมชาติ ไม่เอาอะ สุดท้ายก็เปลี่ยนกลับมาเป็นไฟนะทุกคน ไฟแพงมากเลย เอาเป็นไฟอย่างนี้ อันนี้คือเทียนเหรอ cancel ไม่เอานะคะ ว้าว ผ่านไปอีกวันหนึ่ง เอาอะไรดีเมนูแรนดอมใหม่ เอาอะไรดี เอาอันนี้ก็ได้ฮะ อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ตกแต่งต่อ ร้านเราเพิ่งสังเกตว่ามีไฟนะเนี่ย เราก็ตกแต่งต่อ Natural มีแล้ว เอาป้ายบ้างดีกว่า เอาเป็น Welcome to อันนี้แล้วกัน My restaurant กลางกำแพงไปเลย สวยไหม สวย close เก็บเงินก่อน สามคลาสก็ยังดีทุกคน เรามาทำผัดไทยดีกว่า น้องสิบสามวายบอกอร่อย อาหารร้านพี่อร่อยเหรอคะ ขอบคุณนะ เอ๊ะ อะไรที่เราตกแต่งมันไปไหนหมด อ๋อ อยู่นี่ มองไม่เห็น ช็อตนี้ก็ ขอตัวไปตกแต่งก่อนนะทุกคน เดี๋ยวกลับมา ทุกคนคะ งั้นโอเคสำหรับคลิปนี้น้องก็แต่งได้เท่านี้ เดี๋ยวพาดูก่อนละกัน นี่ตรงนี้เป็นครัว มีตรงนี้เพิ่มมา แล้วก็ย้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีธรรมชาติเยอะหน่อย ตรงนี้ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำคือบอกได้เลยว่า โล่งมากเวอร์ มองเข้าไปก็เห็นเลยนะคะ สมมติคนนึงอึอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแบบ เฮ้ยอึอยู่ เอ้ย เข้าไปเห็นเลยนี่ว่าอย่างเงี้ย เรียบร้อยเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มนิดเดียว มีรูปภาพ มีอะไรอย่างนี้ ก็งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย